ทั้งหลายทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตะ สัตตา สัตโต หรือสัตตานัง แปลว่าผู้ยึดติด พระศาสดาพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่รูปกายอันนี้ สภาพเดิมของตัวเองเนี่ยไม่ใช่รูปกายนี้ ไม่ใช่จิตที่เรารู้สึกว่าฉันมีจิตอยู่เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เวทนาสุขทุกข์เฉยๆ ไม่ใช่ความจำได้หมายรู้ ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่ง ไอ้ธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ย นะ มันถูกยึดโดยสิ่งสิ่งหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเข้ามายึดไอ้ห้าตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าบัญญัติเรียกมันว่าสัตตานัง นะ อ่า ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์